แพรวไม่ได้แบกแค่ชีวิตตัวเอง แบกหลายชีวิตที่เราต้องเคลื่อนพาเขาไปด้วย ไม่ได้ใช้คำว่าแบกดีกว่า เราต้องพาเขาไป ทั้งปลอดภัยและทำมาหากิน แต่สิ่งที่เราต้องทำที่ดีที่สุดนั่นคือ เราต้องทำผลงานและหน้าที่ที่ดีที่สุดทำชีวิตที่มีความสุข ผมบอกแพรวตลอดว่าเรามีหน้าที่ทำงานในทุกๆวันนี้ แต่สิ่งสำคัญนะ เราใช้ชีวิตที่มีความสุข อยากทำอะไรทำ เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเรา
เอ๊ะ ยังไงกันนะ เหมือนมันจะมีกลิ่นดราม่าเบาๆค่ะ หลังจากที่ชาวเน็ตนะคะ คอมเมนต์สนั่นค่ะหลังหนุ่มซันวงศธรนะคะ และแฟนสาวแพรวพราวแสงทองเนี่ยได้ออกมาไลฟ์คู่กัน โดยมีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ ที่หนุ่มซันเนี่ยได้พูดถึงภาระที่แฟนสาวของตนเนี่ยต้องแบกรับเอาไว้นะคะ ซึ่งก็พูดถึงสาวแพรวพราวว่ามีภาระที่ต้องแบกรับมากมายเลย เป็นผู้หญิงที่เก่งต้องแบกรับทั้งวงนะคะ ไหนจะเรื่องครอบครัวและไหนจะลูกน้องนะคะ กว่าร้อยกว่าชีวิตเลยที่เธอเนี่ยต้องขับเคลื่อนพาไปข้างหน้านะคะ นอกจากนี้เนี่ยเธอยังต้องรับผิดชอบดูแลให้ทุกคนเนี่ยปลอดภัยแล้วก็มีกินมีใช้เนี่ยบอกเลยว่าสาวแพรวพราวเนี่ยเป็นคนที่เก่งมากๆ เพราะนอกจากจะต้องทำหน้าที่นี้แล้วนะคะ ในด้านการแสดงเรื่องผลงานต่างๆเนี่ยเธอก็ต้องยังทำออกมาให้ดีอีก และนอกจากนี้เนี่ยเรื่องหน้าที่ต่างๆ ต้องไม่บกพร่องแล้ว เธอก็ยังต้องใช้ชีวิตให้มีความสุขอีกบอกเลยว่าเป็นสาวแพรวพราวเนี่ยมันเหนื่อยจริงๆ โดยนอกจากนี้นะคะยังมีการพูดอีกว่าชีวิตทุกคนเนี่ยย่อมมีอุปสรรคค่ะ โดยทั้งคู่เนี่ยถึงแม้จะมีอุปสรรคยังไงนะคะ แต่ทั้งคู่เนี่ยก็ยังมีกันและกันอยู่ค่ะ ทั้งเจ้าตัวแล้วก็สาวแพรวพราวเนี่ยก็ยังจะต้องอยู่ด้วยกัน อาจจะมีเรื่องถกเถียงกันบ้างนะคะ แต่สุดท้ายแล้วทั้งสองคนก็เป็นครอบครัวเดียวกันค่ะ ก็ต้องอยู่ดูแลกันต่อไป แต่บอกเลยนะคะว่าจริงๆงานนี้หนุ่มซันเนี่ยพูดได้ดีมากๆนะคะ แต่ก็ยังมีชาวเน็ตบางท่านค่ะ เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะมากๆอย่าง แต่เคยได้ยินแพรวพราวจะเกษียณอีก 3 ปีตอนอยู่กับคนเก่า ตอนนี้ผ่านมา 2 ปีแล้ว ตอนนี้นางต้องเริ่มใหม่กับอีกคนอีก สงสารพอพอมาก ต้องแบกอะไรก็ไม่รู้ไว้เนี่ย ดีนะยังมีเงินแฟนเก่าช่วยสร้างยังพอพยุงชีวิตกับคนใหม่ ตั้งแต่มีเธอเข้ามาในชีวิตยิ่งนานไปยิ่งถอยหลัง บางครั้งก็สงสารแพรวนะ ขอให้แพรวรักตัวเองให้มากๆ เพราะไม่รู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น คนพูดเขาไม่รู้หรอว่าแบกใครหนักสุด อย่างไรก็ตามนะคะ อยากให้ชาวเน็ตนะคะ ใช้วิจารณญาณในการคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ ไม่อยากให้โจมตีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง งานนี้บอกเลยว่าต้องให้กำลังใจสาวแพรวพราวกันดีกว่าค่ะ ยังไงนะคะ อยากให้ FC เนี่ยรักนางเยอะๆ ติดตามแล้วก็ support สาวแพรวพราวแล้วก็วงหมอลำของเธอไปเรื่อยเลยนะคะ อ่ะยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังคลิปที่หนุ่มซันค่ะ พูดถึงแฟนสาวแพรวพราวกันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
แพรวไม่ได้แบกแค่ชีวิตตัวเอง แบกหลายชีวิตที่เราต้องเคลื่อนพาเขาไปด้วย ไม่ได้ใช้คำว่าแบกดีกว่า เราต้องพาเขาไป ทั้งปลอดภัยและทำมาหากิน แต่สิ่งที่เราต้องทำที่ดีที่สุดนั่นคือ เราต้องทำผลงานในหน้าที่ดีที่สุดทำชีวิตที่มีความสุข ผมบอกแพรตลอดว่าเรามีหน้าที่ทำงานในทุกๆวันนี้ แต่สิ่งสำคัญนะ เราใช้ชีวิตที่มีความสุข อยากทำอะไรทำ เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเรา ทุกคนครับ
อืม
ทุกคนล้วนให้มีอุปสรรคเหมือนกันหมด โดยที่ผมว่า นั่นเหมือนเราสองคนนะก็เจออุปสรรคนู่นนี่ แต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่มีความสุขที่สุดนั่นคือเราสองคนที่ทำงานด้วยกันถึงเราจะถกเถียงอะไรกัน แต่สุดท้ายเรามานั่งคุยกันเราก็คือแฟนกันเราคือครอบครัวเดียวกันแล้ว ตอนนี้ไม่มีครอบครัวคุณครอบครัวเรา SP นั่นคือแพรซัน เพราะฉะนั้นผมว่าชีวิตเราไม่เอาไปเปรียบเทียบกับใครครับ เรามีทั้งข้อดีข้อเสีย เขาก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย หรือบางอย่างเขาอาจจะประสบผลสำเร็จก่อน เราอาจจะประสบผลสำเร็จช้ากว่า หรือในด้านนี้เราทำได้เขาอาจจะยังไม่ได้ถนัดเท่าเรา ต้องบอกว่าความชอบแต่ละคน ความเลือกสิ่งสวยงามแต่ละคน สเปคแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน มันน้อยที่จะเจอคนที่คล้ายๆและเหมือนกัน แต่สิ่งที่ชีวิตคนเราที่เหมือนกันเลย รู้ไหมอะไร อยากจะกินอิ่มนอนหลับ